สรุปข่าวหุ้นวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ปี หกห้า ข่าวแรก TISCO ชูปันผลเด่น แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รับอานิสงส์ Ford นะครับ เลือกไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ อี วี จากข่าวนี้ก็มองไปถึงเรื่องของเงินปันผลเป็นหลักเลย เนื่องจาก TISCO เนี่ยเป็นบริษัทที่พื้นฐาน ทางการเงินแข็งแกร่งนะครับ มีการตั้งสำรองสูงสูง สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ coverage ratio ของเขานะครับ ในขณะที่ตัว เอ็น พี แอล ก็ไม่ได้เยอะมาก พันธมิตรเดิมนะครับการปล่อยสินเชื่อกับ Ford เนี่ยมีอยู่นมนานมาแล้ว แล้วก็ล่าสุดนะครับ Ford ก็เหมือนกับจะใช้กำลังผลิตในประเทศไทยนะครับผลิตรถยนต์ อี วี ตรงนี้ก็ไปกระทบข่าวกับอีกหลายบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ อี วี ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าส่วนสำคัญสำหรับตัว TISCO ก็ดูเหมือนจะเป็นปันผลแหละประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นด้วยสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งกับปันผลประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเหมาะสมดีครับ ชโยนะครับลุ้นคว้าหนี้ใหม่กันยายนปลายปีปิดดีลร่วมทุนเพิ่มสำหรับชโยใน พี ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบแปด เท่า แต่ว่าตัวบริษัทเองมีแนวโน้มกำไรเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง โดยระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เห็นว่าปีไหนกำไรลดลงเลยนะครับเพียงแต่ว่าความคาดหวังค่อนข้างสูง แต่ด้วยสถานการณ์ล่าสุดนะครับจะมีการปิดดีลร่วมพันธมิตรนะครับกับสถาบันทางการเงินเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยการเข้าร่วมทุนหรือการทำธุรกิจร่วมกันระหว่างแบงก์หรือธนาคาร กับในส่วนของบริษัท เอ เอ็ม ซี หรือติดตามทวงหนี้เนี่ยสามารถทำได้แล้ว ก็ดูเหมือนจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นรวมถึงก็วาง งบในการคว้าหนี้ตัวใหม่ด้วยเช่นกันดูเหมือนว่าภาพในระยะยาวของตัวบริษัทยังมีอย่างต่อเนื่องก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูมีแนวโน้มน่าสนใจ ข่าวต่อไปนะครับ ไอ พี นะครับผุดสาขาอัพยอดดันบริษัทลูกนะครับเข้าเทรดในตลาด เอ็ม เอ ไอ สำหรับบริษัท Inter Pharma ถ้าเทียบกับกำไรเดิมของบริษัทมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะโดยล่าสุดในปี หกสี่ เนี่ยทำกำไรสูงมากก็ส่วนหนึ่งมาจากบรรยากาศในการซื้อวิตามินและก็ยารักษาโรค ในการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็เข้าสู่หน้าฝนนะครับมีโรคระบาดเพิ่มขึ้นมากมาย แต่ว่าตัวบริษัทเองก็มาเน้นในเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์หรือ product ใหม่ๆนะครับตัวสินค้ามีความหลากหลายนะครับจับกลุ่มผู้บริโภคได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นรวมถึงบริษัทลูกที่จะเข้าเทรดด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็น Lab Pharma เป็นลักษณะของการผลิตสินค้าอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็มีเป้าในการขยายสาขาเพิ่มเติมด้วยเช่นกันเขาก็วางเป้าในการเติบโตของรายได้ปี หกหก หกเจ็ด เนี่ยอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นในอนาคตแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย พี อี ของบริษัทสูงนะครับประมาณ ห้าสิบเจ็ด เท่าก็ดูเหมือนว่าจะมีความคาดหวังเติบมีมีความคาดหวังมาก่อนหน้าแต่ราคาหุ้นนะครับค่อนข้างสวนทางเนื่องจากว่า ถึงแม้กำไรจะเพิ่มขึ้นความคาดหวังสูงแต่ราคาเริ่มปรับตัวลดลงละ อันนี้ก็จะเห็นภาพที่ไม่สอดคล้องกันก็คือคนเริ่มรู้สึกไม่เชื่อมั่นในการเติบโตในอนาคตอาจจะเป็นความกังวลใจนะมองว่ากำไรปีนี้มันดูสูงไปอาจจะเกิดเรื่องของโควิดปีที่แล้วก็โควิดปีหน้าไม่มีแล้วมั้ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับว่ายังเชื่อไหมว่าบริษัทนี้จะเติบโตอยู่ สวัสดิ์สินเชื่อไฮซีซั่นนะไม่หวั่นคุมเข้มเช่าซื้อตัวผู้บริหารเองนะครับมองว่าในช่วงปลายปี หกห้านะครับจะเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ดูมีความมั่นใจจากความต้องการหรือความเชื่อมั่น ของคนทำงานนะหรือเจ้าเจ้าของพ่อค้าแม่ค้าต่างๆที่เริ่มมาทำการค้าขายนะครับเขาก็เชื่อมั่นในตัวเศรษฐกิจมากขึ้นถึงแม้ราคาสินค้าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ความต้องการ ในการใช้เงินหมุนเวียนก็กลับมาด้วยเช่นกันบริษัทบอกว่าก็จะควบคุม เอ็น พี แอล ไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เห็นภาพการฟื้นตัวจากปัจจัยเร่งข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเรื่องที่สองก็คือสินค้าการเกษตรนะครับปรับตัวได้ดี ในภาพรวมของตัวธุรกิจยังมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อล่าสุดเนี่ยมีการเพิ่มทุนในบริษัทย่อยอีกประมาณ ห้าสิบล้านเป็นห้าร้อยล้านนะครับเนื่องจากว่ามีความต้องการที่จะปล่อยสินเชื่อในส่วนของ Pico Nano Finance เพิ่มเติมในอนาคตด้วยมีพัฒนาการที่สำคัญมากนะครับเพียงแต่ว่าการเพิ่มทุนครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเพิ่มทุนในตัวผู้ถือหุ้นนะครับเป็นการเพิ่มทุนจดทะเบียนของบริษัทเฉยๆ อาบิโกไฮเทคนะครับรุ้นออเดอร์ค่ายฟอร์ดเล็งขยายฐานเจาะ ซี แอล เอ็ม วี เราอยู่กับอาบิโกเราอยู่กับอาบิโกไฮเทคนะครับมาหลายรอบหลาย season มากโดยเฉพาะช่วงขาดแคลนชิปนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการติดโควิดของพนักงานยอดขายยอดส่งเนี่ยโอ้โหไม่ได้ตามเป้านะหลังจากนั้นนะครับทางผู้บริหารเองก็แจ้งว่ามันจะกลับมาดีเพราะว่ายอดคำสั่งซื้อมี backlog มี ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะโดยเฉพาะช่วงปีหกห้าไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองเนี่ยทำดีมาอย่างต่อเนื่องแล้วเขาก็บอกว่าช่วงไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ก็จะดีกว่าปีที่แล้วด้วยเนื่องจากว่าปีที่แล้วปิดโรงงานนะครับขาดแคลนชิปฉะนั้นปีนี้ก็มีโอกาสดีกว่าแต่ story ใหม่ที่น่าสนใจก็คือทาง Ford เองเข้ามาให้ความสำคัญในการตั้งฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยก็ดูเหมือนว่าจะได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าทาง อาบิโกไฮเทคเองนะครับก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Ford อยู่แล้วด้วยเหมือนกัน ในขณะที่ อาบิโกไฮเทค เองก็มองนะมีการวางแผนว่าจะไป ขยายกิจการในกลุ่มของ ซี แอล เอ็ม วี ด้วยก็ถือว่าเป็นปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็ทาง นักวิเคราะห์นะครับก็บอกว่าปีหน้าก็ยังเห็นการเติบโตอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาละถึงตอนนี้ผมคิดว่าราคาก็ขึ้นมาไกลแล้วแหละแต่ว่า story ยังมาแบบเต็มๆก็ลองชั่งใจกันดูนะครับเพื่อนๆว่าจะไปในทางไหน ข่าวต่อไปนะครับ ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ ยันรายได้ปีนี้โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลุกขยายตลาด End User ต่อเนื่องเนี่ยสำหรับตัว ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ นะครับเป็นผู้ผลิตยางยืดนะครับก็จะมีรางยางหลายเบอร์หลายไซส์ ล่าสุดเนี่ยมีการฟื้นตัวของภาพทางยุโรปทางสหรัฐอเมริกาบริษัทนี้เป็นบริษัทส่งออกนะครับ แล้วก็ตัวสินค้าก็อย่างที่เล่าให้ฟังเป็นลักษณะของยางยืดที่อยู่ในผลิตภัณฑ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเครื่องนุ่งห่มนะครับหมวก หรือเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ในครัวเรือนทั่วไปเขาก็บอกว่ายันนะรายได้ปีนี้โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวพื้นฐานกำลังผลิตก็มีกำลัง มีกำลังผลิตเพิ่มขึ้นเหมือนกันจากช่วงที่มีการ ไอ พี โอ เข้ามาในตลาดราคาหุ้นลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดปันผลประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ พี อี ไม่ถึง สิบ เท่าแล้ว ก็ถือว่าน่าสนใจในมุมของการกินปันผลเหมือนกันนะครับ คอมเซเว่น นะครับยอดจอง ไอโฟน สิบสี่ ดีกว่าปีก่อนลุ้นรายได้แตะ หนึ่งแสนล้านบาทภายใน สี่ถึงห้า ปีนะครับจากข่าวนี้ก็มีการพูดถึงว่าด้วยเนื่องเหตุว่า iPhone สิบสี่ เนี่ยมีการขายเร็วกว่าในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะขายแล้วและรับรู้รายได้ได้เลยในปี หกห้า นี้นะครับในขณะที่ตัวธุรกิจเองนะครับก็ยังมีการรับรู้ในรายได้ส่วนอื่นจะเป็น ไอ ที หรือส่วนงานที่เป็น Accessory ต่างๆหรือ Solution แบบ บี ทู บี หรือ บี ทู ซี ก็ ทั้งหมดภาพรวมยังเป็นส่วนที่เติบโตได้ยังมีส่วนของการสนับสนุนนะครับอย่างเช่น True Leasing ก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้บริโภคหรือมีความต้องการในการใช้สินค้า ไอ ที ก็ตั้งเป้าในการปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นเช่นกันแล้วก็ยังมีตัวประกันภัยหรือผู้ที่ทำประกันภัย ที่จะมีการเปลี่ยนชื่อในภายหลังนะครับมาช่วยสนับสนุนในงานส่วนของการทำประกันตัวสินค้า ไอ ที ให้กับตัวบริษัทก็มองว่า เขาจะเติบโตนะครับอย่างน้อยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจากนี้ไปในส่วนของโซลูชันอื่นๆก็จะไปเห็นเรื่องการทำออนไลน์มากยิ่งขึ้นเอาละก็คงเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ติดตามกันต่อเนื่องได้นะครับยังเห็นพัฒนาการที่ดีอยู่แบมตั้งจอยเวนเจอร์นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนโค้งสามแตะ สี่พัน ล้าน ในเนื้อหาข่าวก็มองว่าสำหรับตัวธุรกิจนะครับปีนี้จะเป็นปีที่ดีโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเข้าสู่ช่วง high season ของตัวบริษัทแล้วก็มองว่าจะมีการปิดดีลในการเก็บหนี้ก้อนใหญ่ได้อีกก้อนหนึ่งเชื่อว่าปีนี้น่าจะตามเป้าก็คือประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้วก็ยังมีดีลที่ทำ joint venture กับทางด้านทางการเงินนะครับเพื่อทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการติดตามทวงหนี้ด้วยเช่นกัน โดยลักษณะของการออกโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็เพื่อสนับสนุนงานขายให้เติบโตสูงขึ้นการออนไลน์ร่วมกับพันธมิตรแล้วก็จะมีการเสนอตัวราคาพิเศษเพื่อจูงใจให้ ลูกค้านะครับเข้ามาร่วมในการประมูลหรือการซื้อสินค้ามากยิ่งขึ้นก็มองว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนเพราะปีที่แล้วมันมันแย่เนอะเป็นช่วงของโควิดก็จะเห็นพัฒนาการที่ดีของแบมต่อเนื่องไปจากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่น่าจะได้เห็นภาพที่ดีต่อเนื่องไป ข่าวต่อไปนะครับ พี ที จี ชูพันธุ์ไทยโตเท่าตัวลุย ห้าพัน สาขาดันยอดขายสำหรับตัว พี ที จี เรามีการนำเสนอข่าวในเกือบๆทุกอาทิตย์นะเนื่องจากว่าค่าการตลาดมันก็มีการปรับตัวขึ้นมาดีแล้วก็ในส่วนของเอ่อข่าวที่ออกมาก็มีทุกอาทิตย์ เรียกว่าไม่เอาข่าวมาพูดก็คงไม่ได้เพราะว่าข่าวมันปรากฏอยู่ แล้วก็สถานการณ์มันดูดีขึ้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะในส่วนของนันออยที่เป็นธุรกิจ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันนะครับก็จะสังเกตว่ากลุ่มนันออยเนี่ยก็จะมีพันไทยนะครับมี Coffee World มี Autobacs มีธุรกิจอย่าง พี ที Mac Card Mac Card Plus ในกลุ่มของธุรกิจก็จะมีส่วนอื่นอีกนะ แต่ว่าล่าสุดที่เขาพูดถึงก็จะเป็นร้านพันไทยเขามองว่าน่าจะมีสาขาโตเป็นเท่าตัวได้นะครับในอนาคตโดยมองเป้า ห้าพัน สาขานะครับดันยอดขาย ซึ่งปีที่แล้วในยอดขายของร้านพวกร้านค้าปลีกต่างๆโดยเฉพาะสาขาพวกกาแฟกาแฟร้านขายสินค้าต่างๆไม่ค่อยดีเนื่องจากมีการปิดเมือง ก็การค้าการขายก็หยุดชะงักไปตอนนี้เขาบอกว่าครึ่งปีหลังน่าจะดีกว่าครึ่งปีหลังของปีที่แล้วซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับก็เชื่อว่าจะเห็นเรื่องราวที่ดีสืบเนื่องต่อจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะการที่เขาจะมีการรีแบรนด์ตัวตัวสินค้าพันธุ์ไทยของเขาด้วยนะครับเพื่อเข้าสู่หรือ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 เข้าถึงคนทำงานมากขึ้น ก็เชื่อว่าในอนาคตของตัว พี ที จี น่าจะไปได้สวยเลยทีเดียวครับเพราะว่าปริมาณของการใช้น้ำมันยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ต้องการเข้าถึงข้อมูลให้ไว แล้วไม่ได้แคร์ว่าจะต้องเป็นวงในหรือเป็น insider แต่เอาแบบเราเนี่ยแหละติดตามงบการเงินนะครับคัดหุ้นทุกวันอังคารและวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มลองมาเป็นสมาชิกด้วยกันครับเรามีสมาชิก YouTube เพื่อนๆครับกดจอยสมัครสมาชิกแล้วมาไลฟ์นะครับมาคัดหุ้นด้วยกันเรามี basket list เรามีระบบในการคัดหุ้นการคำนวณนะครับให้รู้ว่าเอออันเนี้ยมันสูงเกินไปมันต่ำเกินไป ตรงนี้ปันผลน่าจะอยู่ประมาณสักกี่บาทต่อหุ้นยิวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เรามีแบบแผนนะครับกองกลางกองหน้ากองหลัง เรามีลักษณะการถามตอบปรึกษาเรื่องของแนวทางในการวางแผนว่าเออชีวิตนี้เราจะลงทุนอย่างไรเราจะไปยังไงเราจะทำยังไงรวมถึงถ้าเกิดเอ้ยมีพอร์ตไม่สบายใจลองส่งมาดู ก็พูดคุยกันอาจจะช่วยให้สบายใจมากขึ้นหรือบางครั้งอาจจะทำให้ตัดสินใจอะไรได้ง่ายยิ่งขึ้น สรุปข่าวคัดหุ้นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนำมาด้วยข่าวแรกครับ TACC เสิร์ฟเครื่องดื่มใหม่พรุนเบอร์รี่หวังโกยยอดขายครึ่งปีหลังโต ข่าวนี้ออกมาจากหลังการให้ข่าวในงาน Opportunity Day สำหรับงาน Opp Day รอบนี้เป็นรอบไตรมาสที่สองของ TACC แต่ว่า ลักษณะของภาพรวมทั้งหมดในงาน Opp Day นะครับมีการพูดถึงการขายของผู้ถือหุ้นใหญ่คุณชัชวี ซึ่งนะครับในงาน Opp Day เนี่ยมีการพูดถึงว่าขายเนี่ยไม่เยอะขายน้อยแล้วก็ไม่ได้มีประเด็น แต่มีนักลงทุนหลายคนที่มองว่าการขายหุ้นเหมือนเป็นการที่จะออกจากตลาดแล้วหรือเปล่าโดยเฉพาะคณะผู้บริหารเดิม ที่เคยซื้อหุ้นไว้หรือเป็นผู้บริหารเดิมก่อนเข้า ไอ พี โอ เนี่ยจะทิ้งหุ้นเพราะบริษัทมีปัญหา อะไรที่ลึกๆแล้วไม่บอกหรือเปล่า ทาง คนที่มาให้ข่าวนะครับในงาน Opp Day เนี่ย ก็บอกว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะครับไม่มีปัญหาเลยแล้วก็พยายามชี้แจงถึงรายชื่อผู้ถือหุ้นทั้งหมดให้ฟังด้วยว่าใครเป็นใครยังไงอย่างไรนะครับซึ่งผมมองแล้วโอ้มันก็แปลกดีเหมือนกันต้องมาชี้แจงเรื่องรายชื่อผู้ถือหุ้นเหมือนบริษัทจะเจ๊งแล้วหรือจะออกจากตลาดหรือมีความน่ากังวลใจอะไรที่ ที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งนั่นก็จะจะเป็นเรื่องที่นักลงทุนหลายคนกังวลใจแต่ว่าโดยประเด็นหลักๆของงาน Opp Day ที่ออกมามีการชี้แจงว่าตอนนี้ไปที่กัมพูชาแล้วนะที่กัมพูชาก็มีประมาณยี่สิบกว่าสาขาสำหรับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะแล้วก็ตู้โถกดนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างลูกพรุนนะครับอาหารเพื่อสุขภาพวันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้ใครที่เข้าเซเว่นลองไปกดดื่มดูนะครับเขาก็บอกรสชาติดีเลยทีเดียว ในขณะที่การเติบโตของเซเว่นเป็นเส้นทางหลักของเขาแต่ก็จะมีการ supply ตัวสินค้าเข้าไปสู่ตัว Go Fresh นะครับของ Lotus นะมีประมาณสักสี่ร้อยกว่าสาขาแล้วก็มี Lotus Hypermarket ที่เป็น Lotus ขนาดใหญ่ แล้วยังมีในส่วนของการเข้าไป supply ตัวสินค้าอย่าง Double ชาชาเขียวกับชาไทยรวมถึงสินค้าตามฤดูกาลด้วยที่พันไทยนะนั่นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเคยเล่าข่าวว่า พี ที จี เองพยายามที่จะดันกาแฟพันธุ์ไทยต่อเนื่องสำหรับปีนี้แล้วปีหน้าจากสี่ร้อยให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วในส่วนของตัวสินค้าอื่นก็จะมี product ของเขาที่เป็นทรีว่านะครับหัวเชื้อไซรัปในการที่จะไปใช้ในคาเฟ่ต่างๆก็พยายามทำตลาดอยู่ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนอกจากนี้ก็จะมีพวกตัว ละครสินค้าต่างๆเช่นหมาจ๋านะครับ Please Dog เนี่ยแล้วก็เป็นลิลิคุมะที่มีการเปิดตัวมากขึ้นจากการทำตลาดก็จะมีพวกเอา character พวกนี้ไปทำการตลาดมากขึ้นก็บอกว่าปีนี้ยังเป็นภาพที่ดีแนวโน้มยังดีอยู่การจัดการต้นทุนก็ยังใช้ได้นะครับเรายังมองเห็นการเติบโตที่เป็นไปตามเป้าประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ครับฉายภาพ บี เจ ซี เปิด สาม ข้อดีนะครับบัวหลวงแนะลงทุนสำหรับตัว บี เจ ซี เนี่ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มของค้าปลีกนะครับ ที่มีการ reopening หรือเปิดเมืองใหม่อีกรอบหนึ่งก็จะเห็นว่ายอดขายแล้วก็กำไรบริษัทเริ่มกลับมาแล้วดีไม่ดีจะกลับมาใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดด้วยซ้ำไปแต่ว่าข้อดีของตัวเขาเองข้อแรกก็คือเออมันอยู่ในช่วงการเปิดเมืองแล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งของตัวบริษัทเองก็คือเขาก็มีธุรกิจที่มีความ หลากหลายนะครับมีความหลากหลายมันไม่ใช่แค่ตัวธุรกิจที่เป็นค้าปลีกเพียงอย่างเดียวยังมีธุรกิจที่นอกเหนือจาก Big C แล้วก็จะมีเรื่องของการขายบรรจุภัณฑ์ขวดต่างๆนะครับที่เป็นบริษัทใหญ่เลยในในแถบบ้านเรานะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงใหญ่ๆก็คือเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มี ฐานะทางการเงินที่ดีนะครับก็มีโอกาสที่จะเติบโตต่อเนื่องได้ในอนาคตโดยเฉพาะช่วงบรรยากาศปัจจุบันที่เห็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ที เค เอส ส่งซิกนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยจะทะยานต่อเนื่องชูกลยุทธ์สู่หุ้น Tech Ecosystem Builder สำหรับตัว ที เค เอส อยากให้ลองดูไประยะยาวๆนะครับเนื่องจากว่าตัวธุรกิจหลักก่อนหน้านี้จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งพิมพ์แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปเลยเมื่อจะเป็นเรื่องของ Stamp เซเว่น ซึ่งปัจจุบัน Stamp เซเว่น น่าจะไม่มีแล้วนะครับจะเป็นลักษณะของการเก็บสะสมผ่านแอปพลิเคชันมากกว่าและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นพูดถึงหลักๆก็จะเป็นเรื่องบัตรเลือกตั้งเขาก็มองว่าการพิมพ์บัตรเลือกตั้งน่าจะเป็น อีกรายได้หนึ่งที่จะสร้าง volume ให้กับตัว ที เค เอส ได้แต่ว่าผมเคยฟังงาน Opp Day หลายครั้งนะครับผู้บริหารก็แจกแจงว่ามันเป็นรายได้ที่อาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญมากสักเท่าไหร่นักวันนี้เห็นราคาขึ้นไปประมาณ สิบสอง บาทนะครับแล้วก็กลับมาปิดที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ ซึ่งก็อาจจะสะท้อนความคาดหวังระยะสั้นจากการที่เหมือนจะเริ่มมีการกำหนดเวลาในการเลือกตั้งใหม่ก็คือประมาณ เจ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เรื่องนี้ผมว่าไม่ได้สำคัญไปมากกว่าเรื่องของการที่จะเป็น Tech Ecosystem Builder เนื่องจากว่าตัวบริษัทเองมีบริษัทลูกอย่าง Synnex ที่ถือหุ้นประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วไปร่วมกับบริษัท partner อื่นๆ อย่าง Cyberton จะทำ Cyber Security หรือจะเป็น ไอ ที Solution ในมุมอื่นๆ หรือจะเป็น Next Venture ลงทุนในพวก Startup และถึงกระนั้นก็ตามก็ยังมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือถือหุ้นสบายอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าสบายจะไปไหนแต่ผมคิดว่า ที เค เอส น่าจะสบายแน่นอน ต่อไปนะครับตัว Jazz นะครับดีด สองเปอร์เซ็นต์ รุ่นผู้ถือหุ้นโหวตขาย JASIF ฉลุยพรุ่งนี้ สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม นะครับจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นของ สาม บี บี ซึ่ง ลักษณะของการประชุมของผู้ถือหุ้น Jazz นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมติเพื่อขายหุ้น สาม บี บี และดูเหมือนว่าในเนื้อหาบอกว่ามีโอกาสความเป็นไปได้ที่จะมีการผ่านมติในวาระของการขาย สาม บี บี แล้วก็ขาย แจ๊ส อีฟ ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นแค่การอนุมัติของทาง แจ๊ส นะครับ ไม่ได้หมายความว่าผู้ถือหุ้นของ แจ๊ส อีฟ จะเห็นด้วย ก็ต้องไปดูวาระการประชุมของ แจ๊ส อีฟ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม แต่ก่อนถึงวันที่ สิบแปด นะครับ วันที่ เจ็ด ตุลาจะมีการปรี ประชุมย่อยก่อนนะให้สิทธิ์ประมาณ หนึ่งพัน คน ก็เดี๋ยวดูครับว่าซาวเสียงจะออกไปในทิศทางไหน แต่ดูเหมือนว่า <coughs> นักลงทุนในภาพรวมทั้งหมดนะครับ มองไปว่าการผ่านของตัว แจ๊ส นะครับ ที่จะขาย สาม บี บี และ แจ๊ส อีฟ ถือว่าเป็นก้าวแรก แล้วก็คงจะมีกระแสข่าวตามมาอีกพอสมควรเลยทีเดียว ที โอ จี เนี่ยบอกว่าเดินเครื่องกำลังผลิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็มีออเดอร์ป้อนเข้ามาอย่างมาก สาเหตุที่มีออเดอร์ป้อนเข้ามาก็เป็นผลพวงมาจากการที่ทางประเทศจีนใช้ นโยบาย Zero Covid ก็ทำให้โรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนของเลนส์ต่างๆเนี่ยปิดตัวลงหรือพักการทำงานหรือกำลังผลิตน้อยลง ก็ส่งผลให้ออเดอร์ถูกผลักมาที่ผู้ผลิตรายอื่นๆเป็น tier ที่สาม tier ที่สี่นะครับบริษัทก็ได้ออเดอร์ตรงส่วนนั้นมาเช่นกัน และก็ยังมีในส่วนของออเดอร์ที่ได้จากทางฝั่งลาตินอเมริกานะครับฝั่งยุโรปเพิ่มเติม เอ่อ ที โอ จี เนี่ยมีบริษัทที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาด้วยก็มียอดขายที่เติบโตดีขึ้นแล้วก็เชื่อว่าจะมียอดขายเติบโตต่อเนื่องไปจนถึงปีหกหกด้วยเช่นกันสำหรับบริษัทเนี่ยมีการส่งออกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวฉะนั้นก็อาจจะคาดหวังเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าได้ด้วยผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่กันมานานๆเนี่ยน่าจะมีคนที่อยู่ในราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับปัจจุบันราคาประมาณเก้าบาทกว่าๆได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อกินปันผลแล้วก็คาดหวังเรื่องของผลการดำเนินงานที่ดีต่อเนื่องในอนาคต แหมมันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่คาดหวังได้เหมือนกันนะกินปันผลแล้วก็อาจจะหวังอัพไซด์สักหน่อยหนึ่ง ข่าวต่อไปนะครับ PIMO บาทอ่อนหนุนส่งออกก็ได้ยาวชนสิ้นปีหนึ่งร้อยสิบล้านบาทก็สำหรับตัว PIMO เองบอกว่าปีนี้นะมีการขยับตัวเป้ารายได้จาก หนึ่งพันสองร้อย ล้านเป็นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนื่องจากว่ามันมีความต้องการในลักษณะของมอเตอร์ปั๊มน้ำปั๊มบ้านนะครับปั๊มสระอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็ลักษณะของตัวออเดอร์นะครับน่าจะมีการส่งมอบเยอะๆเนี่ยก็คือช่วงไตรมาสที่สี่ เกิดจากช่วงไตรมาสที่สามอาจจะมีลูกค้าบางรายนะครับที่เขาเลื่อนการส่งมอบไปสู่ช่วงไตรมาสที่สี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าช่วงไตรมาสที่สามงบจะออกมา แย่ไหมนะครับหรือออกมาในทรงไหนแต่ภาพรวมทั้งปีนะครับน่าจะออกมาดีเหมือนตามที่ท่านผู้บริหารได้คาดไว้ส่วนปีหน้าปีหกหกก็มีการคาดการณ์ว่าในลักษณะของภาพการผลิตนะครับก็จะมีความต้องการต่อเนื่องเพิ่มขึ้นด้วยมองเป้าเห็นการเติบโตอยู่ของตัวบริษัทส่วนเรื่องของการเอ่อเข้าไปสู่ในมอเตอร์รถยนต์ อี วี ก็บอกว่าอยู่ในแผน นะกำลังศึกษาความเป็นไปได้อยู่ แล้วก็มีความสนใจมากขึ้น จากกระแสรถยนต์ อี วี ก็มองว่ากำลังหาคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะรับออเดอร์ส่วนนี้ ส่วนออเดอร์สำหรับงานรถยนต์ อี วี ที่เป็นรถจักรยานยนต์ ตรงนี้มีทำอยู่นะครับของค่ายหนึ่ง ซึ่งโดยภาพรวมทั้งหมดก็ดูเหมือนเป็นแนวโน้มของตัวบริษัทที่ล้อไปกับเทรนด์ใหญ่ของตลาดเหมือนกัน